สวัสดีครับพบกับผมนะครับ waygrit วันนี้จะมาพูดถึง Lan Yan ตัวละครที่เข้ามาสดๆในครึ่งหลังนี้เองว่าเขาเก่งไหมเป็นตัวโล่ที่หนาพอสมควรเลยเอามาเล่นแทนปูจงหลียังได้เลยครับเป็นตัวแจกฟรีใน lantern lite ด้วยครับแต่ถ้ายังเปิดไม่ได้แต่ 40 โล่หนาแล้วครับแต่ Lan Yan ก็เล่นเป็น DPS ได้เช่นกันนะครับในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของการเล่นทีมอาวุธ อาติแฟคที่ใส่ปั้นเอามาเล่นดีไหมในกรณีที่ไม่มีโล่ในทีมหนามากน้อยแค่ไหนก็ไปลุยกัน Lan Yan เป็นซือเว่ที่ใช้กงจักรเป็นอาวุธผมนึกถึงซุนซังเซียนใน Dynasty Warrior เลยครับใครเคยเล่นบ้างสนุกมากช่วงนั้นแหมพูดแล้วก็คิดถึงเลยปัจจุบันก็มีภาพใหม่ๆมาเยอะเลยนะแต่คอมผมเล่นไม่ได้นะครับ
อ้าวพี่ครับทำไมเล่นไม่ได้ล่ะ
ก็คอมผมมันกากเล่นแล้วน่วงแหลกจะบ้ากะละมังบ้าบอแฮ่เข้าเรื่องกันดีกว่า Lan Yan ใช้โล่นั่นเองนะซึ่งการกด skill มี2แบบนะครับแบบไม่กดค้าง Lan Yan จะพุ่งไปข้างหน้าพร้อมเรียกโล่ออกมาถ้าเห็น monster ที่ระยะที่ Lan Yan เนี่ยพอจะมองเห็นนะครับก็จะพุ่งไปหามอนเลยเรากำหนดทิศทางไม่ได้นะครับแต่ถ้าเรากดพุ่งไปโดน monster Lan Yan ก็จะดีดตัวเองออกมาถ้ามี monster ติดธาตุถ้าเราทำการตีปกติตัว Lan Yan ก็จะทำการกระจายธาตุนั่นเองนะเลยทำให้ Lan Yan บิวเป็นตัว damage ก็ได้นะครับแต่โล่นั้นหนาตามพลังโจมตี Lan Yan เลยไม่ใช่เล่นๆนะบอกเลยส่วนแบบกดค้างนะครับ Lan Yan ก็จะกำหนดทิศทางที่จะพุ่งไปนั่นเองนะมันก็จะเหมือนพี่แต้มชิโอริเคอชิงคินิตเลยครับซึ่งการแบบกดค้างการทำงานมันก็จะคล้ายๆแบบไม่กดค้างนั่นเองนะพุ่งโดน monster ดีดตัวออกทำการตีปกติถ้า monster ติดธาตุก็จะทำการกระจายธาตุนั่นเองนะแต่ cooldown นั้นนานมากนะ16วิเลยแต่ระยะเวลาของโล่ 12.5 วิเลยโล่หมดก่อน skill อีกแต่เรามีวิธีแก้นะครับนั่นคือทำให้โล่หนาแล้วก็ไปใส่สมุด Sacrificial นั่นเองนะครับจะทำให้กด skill ได้อีกครั้งหนึ่งด้วยการอัพพรสวรรค์ skill และบิวค่า ATK โล่ก็หนาได้เช่นกันแต่โล่เนี่ยก็ดูดซับธาตุได้นะครับเช่นถ้า monster ติดธาตุบนหัวท่านนั้นๆเนี่ยเราก็จะดูดซับธาตุนั้นๆเลยครับก็ขอให้มี monster ติดธาตุก็พอนะหรืออาจจะเป็น monster ที่ติดธาตุอยู่แล้วเช่นดอกไม้น้ำแข็งโลอบิทเมดก็ดูดซับได้เช่นเดียวกันนะครับก็มีแค่นี้เลยครับกับ skill Lan Yan แต่ skill ธาตุไม่ได้มีแค่นี้นะครับเวลาเราดูดซับเนี่ยมันก็จะดูดได้แต่น่าจะรู้ๆกันแหละว่าธาตุไหนบ้างธาตุหินและไม้มันไม่ติดธาตุนะครับก็จะให้โล่หนา 250% เลยแต่เมื่อเราโจมตีปกติขณะที่โล่ดูดธาตุนั้นๆเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายเป็น 50% เลยโดยนับว่าเป็นการทำความเสียหาย skill ธาตุนั่นเองนะส่วนธาตุไม่ตายนั้นสั้นๆเลยทำความเสียหายเป็นลม AOE นั่นเองนะแต่ถ้าจะให้แรงขึ้นเนี่ยด้วย passive อันนี้เพิ่มความเสียหายที่เกิดจาก skill ธาตุและธาตุไม่ตายโดยค่าที่เพิ่มเนี่ยจะเท่ากับ 309% และ 774% ของค่าชำนาญธาตุของ Lan Yan เลยเนี่ยฉะนั้นเนี่ย Lan Yan ก็จะต้องบิวค่า ATK และชำนาญธาตุเลยครับต่อมานะครับก็จะเป็น Lan Yan DPS เดี๋ยวผมก็จะมา test Lan Yan DPS นะครับว่าเขาเล่นยังไงบ้าง ส่วนทีมนะครับ Lan Yan เป็นตัวที่ไปกับใครก็ได้เลย เป็นตัวที่ยืดหยุ่นพอสมควร เพราะเขาเองก็จะให้โล่กับทีม หรือเล่นเป็น DPS ได้เลยนะครับ เธอลดต้านทานธาตุด้วยนะ ถ้าเราใส่แฟกเซตซีลมนะครับ เอาเป็นว่าทุกตัวเลยครับ คุณอยากจะใส่อะไรก็ใส่ได้หมดเลย Lan Yan ไปได้หมด ซึ่งทีมแรกนะครับ ก็จะเป็นทีมละเฮยนั่นเองนะ ทีมนี้ก็จะเป็นท่านพ่อเลยครับ ผมพูดไปในคลิปไกด์ปั้นท่านพ่อไปแล้วนะ ในทีมละเฮยที่มี Lan Yan ไปก็จะมีอาริคิโน เยลานหรือซิงชิวได้ เบนเน็ตหรือจะเป็นคาซึฮะหรือซิโรเนนได้ และ Lan Yan ซึ่งทีมนี้ผมไม่แนะนำให้เป็นตัวฟูริน่านะ เพราะจะทำให้อาริคิโนเล่นยากนะครับ ทีมนี้ก็จะให้ซิงชิวหรือเยหลานกด ulti แล้วให้อาริคิโนยืนทำ damage เลย เอา Lan Yan มาเป็นโล่ตีปกติเพื่อกระจายธาตุลดต้านทานธาตุไปด้วยนะ ถ้าเราใส่แฟกลมเอาเบนเน็ตและซิโรเนนลดธาตุจุกๆไปเลย ทีมนี้มองว่าเล่นสนุกแรงเลยครับ ทีมต่อมาจะเป็นทีมแอคเวนะครับ ทีมนี้แน่นอนว่าเราเอาคอลีนเป็น DPS นะครับ ก็จะมีคอลีน นาฮิดะ ฟิต Lan Yan ทีมนี้ตัวแปะไม้ต้องเป็นนาฮิดะเท่านั้น เพราะถ้าเป็นตัวไม้อื่นมันจะแปะไม่หนาพอนะครับ เลยทำให้ damage คอลีนหายไปเลยครับ ตัวไฟฟ้าอีกตัวก็จะเป็นฟิตนะครับ เอามาทำ damage นอกสนามได้เช่นเดียวกัน ส่วน Lan Yan ก็จะให้โล่ในทีมเช่นเดียวกันนะ ทีมนี้ก็เล่นสนุกเหมือนกัน ทีมต่อมาจะเป็นทีมแช่แข็งเลยนะ ก็จะมีไลซิลี่หรือจะเป็นอายากะก็ได้ แล้วก็เชนเหอหรือจะเป็นโรเซเลียได้ ซิงชิวหรือเยหลานหรือฟูริน่าได้ และ Lan Yan เลยครับ ทีมนี้เรามีเฉินเหอ ซึ่งเฉินเหอเอามา buff damage น้ำแข็ง เอาตัวน้ำมาช่วยทำแช่แข็งเพื่อให้ตัว DPS น้ำแข็ง ยืนทำ damage ได้แบบสบายๆเลย แล้วถ้าไม่มีเฉินเหอ ก็ใช้เป็นโรซาเลียได้นะครับ เอามา buff อัตราคีให้ DPS ในทีม เอา Lan Yan มาให้โล่ดูดซับธาตุน้ำแข็งทำกระจายธาตุไซ monster ทีมนี้บอกเลยเย็นทั้งจอ ทีมต่อมาจะเป็นสองน้ำเลยครับ ก็จะเป็นสองน้ำ มีพี่นิวิเลตฟูริน่า Lan Yan ซิโรเนน หรือจะเป็นคาซึฮะได้ ทีมนี้เราเอา Lan Yan มาให้โล่พี่นิว ให้พี่นิวยืนทำ damage ต่อเนื่องกันไปเลย เอาฟูริน่า buff damage ทีม ซิโรเนนลดต้านทานธาตุน้ำและฮิว ถ้าไม่มีซิโรเนนใส่คาซึฮะแทนก็ได้นะ บอกเลยทีมนี้ดี ผมว่า damage นี่แบบเป็นแสนเลยครับ ทีมต่อมานะครับ ถ้าไม่ไปกับธาตุอื่นไปกับลมได้ไหมคำตอบคือได้ครับ ซึ่งทีมนี้ก็จะเป็นใครก็ได้ที่ตำแหน่ง DPS ลมเลย เจ้าวังวนหรือจะเป็นฟารุซันได้ฟูริน่าหรือเบเนตได้นะ ทีมนี้แน่นอนว่าถ้าเอาเซียวมาเป็น DPS เอาเจ้าวังวนมาได้เลยนะ เพราะเขามี buff damage จากการพุ่งโจมตีนะ หรือถ้าไม่ได้เอาเจ้าวังวนไป เอาฟารุซันเป็น buff damage ลมไป ก็สามารถมอง DPS ลมตัวอื่นได้เช่นกันนะ เช่นละมุดเฮโซ และเอา lanyan มาให้โล่เอาฟูริน่าหรือเบเนตมาแปะธาตุ buff damage แบบนี้ได้เช่นกันนะ อาวุธนะครับดีสุดเป็นอาวุธยาเลยครับ ให้ชำนาญธาตุและ passive ก็จะให้เรื่องของเกี่ยวกับโล่ เมื่อในทีมอยู่ในสถานะโล่ของ lanyan เนี่ยก็จะสร้างความเสียหายเพิ่ม 28%เลยครับ ถือว่าดีเลยครับ หรือถ้าไม่มีเนี่ยก็จะใส่เป็นประจำตัวของนาฮิดะได้เลยนะ อันนี้ก็จะให้ค่าชำนาญธาตุเยอะเลยครับ ก็จะให้ buff ชำนาญธาตุในทีมด้วย หรือจะใส่เป็นฮาคุชินลิงได้ครับ passive เนี่ยก็เวลาเราทำปฏิกิริยาเกี่ยวกับไฟฟ้า ตัวละครในทีมที่อยู่ใกล้เคียงและธาตุชนิดเดียวกันทำให้เกิดปฏิกิริยาในครั้งนี้ จะได้รับโบนัสความเสียหายธาตุที่เกี่ยวข้อง 10%เลยครับ ชิ้นนี้เนี่ยถ้าเราไปกับทีม Aggravate มันจะดีเลยครับ หรือจะใส่เป็นออสวอนออสคัต5ก็ได้นะครับ เอาฟื้นพลังงาน 48%เลย หรือจะใช้เป็น Wandering Event Star ได้ เอาค่าชำนาญธาตุได้เลยนะ หรือจะใส่เป็น หรือถ้าจะกด ulti ให้บ่อยๆ ใส่สมุดฟาโวได้เช่นกันนะครับ หรือถ้าอยากกด skill ให้บ่อยๆ ใช้สมุด Sacrificial ได้เลยครับ ถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยใส่เป็น Prototype Amber คัต5ได้เลยนะ ให้ฮิวเพื่อนในทีมด้วย แต่ฮิวไม่นานนะ หรือ 3 ดาวใส่สมุดมังกรได้เลยแจก ATK ในทีมด้วย อาติแฟคนะครับ ใส่เซตซีลมนะครับ เพราะจะทำให้ลดต้านทานธาตุไปกับมอนด้วยครับ ถือว่าเซตนี้เนี่ยดีเลยกับตัว lanyan นะครับ ออฟหลักนะครับนาฬิกาเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ฟื้นพลังงาน ชำนาญธาตุถ้วยโบนัสลม หรือ ATK เปอร์เซ็นต์ถ้าเราเล่นเป็นสายชำนาญธาตุเอาแค่ชำนาญธาตุไปได้เลย หัวเป็น ATK เปอร์เซ็นต์หรือค่า Critical ได้เลยนะ ถ้าสายชำนาญธาตุเอาแค่ค่าชำนาญธาตุพอนะ ส่วนออฟรองนะครับก็จะเป็นฟื้นพลังงานชำนาญธาตุ Attack เปอร์เซ็นต์ค่า Critical นะครับ การอัพ skill นะครับให้อัพเป็น skill ยิ่งอัพเยอะทำให้โล่เราหนาขึ้นนั่นเองนะ ulti แล้วก็ตีปกติได้เลย lanyan เนี่ยโดยรวมแล้วโล่หนาทีเดียว ถ้าเราไม่มีตัวโล่ในทีม lanyan เป็นทางเลือกหนึ่งที่หยิบเข้ามาใช้ได้เลย เธอเล่นได้ทั้ง DPS และ support ในทีมเลย เล่นกระจายธาตุลดต้านทานธาตุตึงๆไปเลย เล่นง่ายไปกับทีมแทบจะทุกทีมเลย คุณอยากหยิบตัวไหนมาก็ใส่ได้เลย ณ ตอนนี้เนี่ยยังเป็น lantern lite แจกฟรี 40 ก็เล่นได้แบบชิลๆสบายๆแล้ว ถ้าเราบิวค่า ATK ทำให้โล่หนาขึ้น รับรองว่าตัวในทีมเนี่ยยืนสนามได้แบบนานๆขึ้นแน่นอนนะ หายห่วงจากการทำ damage เพราะว่าเรามีโล่ของ lanyan นั่นเองนะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะ ก็ทุกคนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยทักทายในใต้คลิปนี้ด้วยนะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์เดอร์แล้วอย่าลืมฝากนิดนึงฝากนิดนึง กดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้กำลังใจให้กับผมด้วยนะ จะได้ทำคลิปต่อๆไปในครั้งหน้าเด้อกับผมลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม see you บ๊ายบายครับไปละ